S <S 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 สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้น้องเมย์ก็ยังอยู่เมืองโค้งเด้อท่านผู้สมเดอเมื่อนี้ก็จะไปเลาะก,กินตำเลาะเบงหมูม่บ้านก็เจ้าทนผู้สมว่าอยู่เมืองโค้งนี้ก็เจ้าค่าย,ย่างแดม,มีอาหารย่างทีบบวาแซ่บถึงใจเสียท่านผู้สมแบบว่า แม่มาทีมี่ยงก็ยักลองยักกินมันทำผู้สมนอแล้วก็จะทายทำผู้สมเบิงว่าปัจจุบันนี้เมืองโค้งนี่เป็นแนวได้ทำผู้สมเนาะเพราะว่าบางคนก็จะกระยุไก่บ้านก็จะบริมาบ้านโดนก็จะกระยักเคล็ดใบให้เมืองก็จะกระมีทำผู้สมแ้วก็น้องเม่จะทายเบิงเดอร์ว่าเมืองโค้งนี้ปัจจุบันนี้เป็นแนวได้เนาะจะพาไปกินตามทำผู้สมแล้วก็จะไปยามน้องแมวโค้งละกันน้องยายาทำผู้สมอยู่เมืองโค้งเนาะศอกเมืองโค้งทำผู้สมจะพาไปเบิงเดอร์ไปอเมนไปไปน้องมะลีเลยฝนโดดกบหนึ่ง ไปไปอเมริกน,นจะได้กินลูกชิ้นบ่กินยัง,ยงนี่ทานแน่น,นอนอยังชิ้นอาะท่านผู้ชมค่าแครนทางในบ้านเพิ่นก็เป็นมิดมิดแบบนีสงบท่านผู้ชมอ๋อมื้อนี้มีลมเด้อมื้อนี้เด้อคือฝุ้งชิต,ตกแด้ลมพัดเย็นดีวันนี้ยังอยู่เหมือนโค้งนะคะผู้ชมเนาะนี่มาเริ่มต้นเบิ่งหานี่เลยบ่เห็นไพเฝ้าหาทำผู้ชมเนาะ นี่หาเพิ่นในน้อยนะหักตะมุตะมีขนาวหาทผู้สมนี่เพิ่นจะขา่ข้าวคั่วพริกไทยต่างๆมะงานี่อันนี้นั่งทนผู้สมป้านั่งเราคือนักแสบแต่มือเราไปจีนั่งกินก่อนนั่งเนาะเอาไปจีจังเจียวปลาแดงสุดยอดแหละเผ็ดแห้งข้าวโคบอันนี้บ้านน้องเมย์จะห้องข้าวโคบเดอ้อเผ็ดป่น เรื่ผิดพุง่งโอ้หาวันนี้ครบเลยข้งที่แบบว่าคนมาคาดในเฮือนขวาแต่ต้องแลน่นออกมาซื้อชนะค่ผู้ชมเห็ดเป็นท่องใน,นน้อยในน้อยอย่างสีหน้าหักเนาะเนี่ผักเทียมซองนวยซองอันกระเทียมเขียบมูมมมหรือว่านั่งทองอางนี้แหละบานทองไม่ห้องอันนี้น้ำตาลอันนี้พริกไทยห,หนะาหักเนาะหานน้อยตัวมีลายยางขนาดอันนี้มันมูฟอย อันนี้ออกทวดินล้วมียาสับพ่มยาซูบยังต่างๆนะฮะแต่บม่เห็นจ้าข้องเนาะองมองผู้ใดเนาะเตยย้อยออกมานอกนี่นี่เรียกว่าเป็นตาบ,บิดเทะละลายเป็นตาบ,บิดเทะเนาะจะมีวัดฝั่งนั้นก็จะเป็น นำไม่ทำผสมนำใหญ่ได้นำออมเลยเนาะโอ้สบายดีบูฮัวอันนี้เป็นฮาน้องแมวโพงกับทับทุ่มผสมคือว่าเคยมานะฮานี่น่ะเปลี่ยนไปไล่นเนาะอ๋อเป็นยาอพันธุ์เทปูนบอ่อโอ้ข้าวปูนเพลินทับทุ่มจะได้จะได้กินข้าวปูนเน่กินตำเน่ยังละลายยางเลยราคาก็น่าหักเลยทับทุ่มเดินราคาอยู่ อยู่นี่นี่บวแพงเหมือนไข้เคยแบบสมัยยังน้อยเฮาคะแหละสมัยตะกีค่ะแหละค่ายค้งคืนปัจจุบันนี้ก็ยังค่ายคืนอยู่ทางไนก็จะมีทอดมะกรูดท่านผู้ชมขนมเค้กป้อนี่ขนมเค้กแล้วก็มีมูฟฟอดให้กันไอ้นปลาว่านเนะาะจต่ขนมปลาหมึกน,นี่แหละนี่ขนมมะทั่วขนมนี่กาสเตอท่านผู้ชม ขนมต่างๆสงนามแป๊ดซี่ชีนั่งคือเก่าขนมต่างๆคร้บผู้ชมยังเราบางคนเนาะอ้าอันนี้เห็นเจียวเกลืออยู่นี่บุหัวข้างไข่ลูกจ้ะสบายดีฮันน้องแมวพุ่งอยู่ใส่ ห้าตัวนั่นบอกอ๋โอโดยขอบใจอ๋อพยายมาอยู่นี่เนาะ <laughs> จะเอ <laughs> สบายดีโบเห็นดนเนาะพันเปิดทานใหมท่ทำผู้สมน้องแมวพงนี่<ว>จือบอนีผูยายา้นี่แดะตอนนั้นเขามาคั้งแล้วเอาไปงมห้อยเพ่นจะจับป่าแบบ โดยมือเปล่าทถ้าผู้สมจะป่าแบบโบไซเบ็ดนะ่ปองโอ้สร้างครอบครัวละบอในข่าวสร้างครอบครัวแม่ะนะ้วเนาะโอ้มีน้องบบจ้า,จาขันแม่นบอกอสุสมพอ่อว่าเป็นคือว่าอุดมสมบูรณ์ขึ้นทถ้าผู้สมเพิดทธันโดนละบอนีแม่น้นานา่่า,า,ายอยู่ตี้ค่าดีอยู่ตี้ ในขั้นเลยเนาะกินตำขนมเด้อถ้าน้องอาย่าบอกเจริญให้น้องอาย่าครับคุณผู้ชมปุจิมาเฮาอยู่บ่เก็บหมูกันนะแซ่บขนาดทำเล่นน้อยน่ารักเสิร์อันาะว่าจะไม่กิน,นกตำปลาข้าวย่างดแดดนี่เมนูเขามีย่างแดดนี่ตำชัลลีตำตอนตำมือตำตีนไก่ตำซุปลิ้บ โอ้มีไล่ต่ำเลยเนาะอาเมนร,ระวั่างนึเฟินแลนด์เป็นสยิยอกลดอันก็จะตางเฟืองไปเมื่อกี้น,นาสาังต่ำยัง,ง,องอ okay. โอ้มีค่าเลเยเดี๋ยวบ่นี่ <c oughs> <c oughs> มีค่าเลเยเดอร์นะท่านผู้ชมเนี่ยพยากเห็นแบบเล็กๆล่ามาได้แบบนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยสัตว์นั้นสัตว์นี้นี่ สัตว์นั้นสัตว์นี้ละก็ผลตัวนี้เนาะสมมุติว่าคือหนูมีหยังแดสิฮะท่านผู้ชมอันนี้มันขงหนูเมสินะประมาณนี้แหละเอ้อแล้วก็มีปิงเนาะนี่น้องมมักกินปิงดอกลกสีเนี่ยจังซ่ท่านผู้ชมอันนี้มันนึ่งแล้วบ่หรือว่าเสียบสดเลยนึ่งแล้วนแล้วมีแต่เอามาทอดนึงมนบ่ทอดอีกเนาะ กินเลยบอหมักแบบทอดแฮมๆัานะค่อยน่ะโดยนี่ครับผู้ชมเราเลือกอันนี้กินนี่คนมีตู้อันนี้ก็ตู้เจ้าบออตู้เจ้านะน้องนากำยังค่ะ มาเก็บมกหมึกกระทินถึงจิมากินกาคกเก็บเจ้าเก็บอยู่เงินบนาอยู่นั่นบอเบอเก็บอยู่นี่เมืเอ่อกี้นี่โอ้สดๆหม่ไหมเลยนี่เอ็งจะมูในเด็กสองคนทัผู้ชมมานั่งนี่ท่าเนาะอันนี้กะบฮานแม่เพิ่นแม่ผู้ตำส้มมาทำทัพพุสมเอาข้าวปุ้นเนี่ยข้าวปุ้นแล้วหน้าแซ่บแหงอดโบว่ายนีย่ลูกค้าเพิ่นก็มากินทัผู้ชมเรามีการงับเก็บหมูไปแล้วข้อหนึ่งทัผู้ชม เก็บมูยี่นี่รสซารคือแบบบุกขืออยู่พูเนเดอร์ทำผสุมเดอร์จะอ้อแบบจะอ้อแบบเข้มน,หน,หนิดนึงหลกักการจะอ้อคม,บ,ม,ม,มบอกว่าคมไหมบอจะได้ทำผสมุมแล้วกินกับข้าวได้เดินี่น้ำสามังหนาวธรรมซาร์ตว่นี่สดๆเลยเนาะจองจองทำผสุมเดี๋ยวใครก็จ,จะมาพอกใส่ ก่อนเย็นเย็นม,อม,อม้องมองเปินเก็บจักรตาครับผู้ชม อันนี้มักมวงยังเดย์มังมองนั่งันว่านหรือส้มวานมันแทะอ้ววานมันวววลวววหววววววาววนผู้สมตวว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 นวววะมววววงววววววนี่มวววววววัวมววววนว่วนวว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 าววววววหวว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 วะววววววเป็นกอ นี่แม่เพิ่นลูกแบบธรรมาาศาสตร์อย่นี่เลยเก็บสดๆไปให้ลูกค้าเลยนาสออนเนาะเหมือนกเก่าแก่ท่้นผู้ชม้าเบิงยากเด้อพดเพื่ออะไบเบิงแบบเก่าแก่ข่าวตะกี้แม่นจังซีแล้วมันมาทึกทาง,นะท,างท่านผู้ชมมีจทาแต่แบบธรรมาาศาสตร์จังซีให้เบิงท่านผู้ชมได้ไปสักทายให้เบิงเลยท่านผู้ชมเอ,อ้ย นี่มักเพ็ดตาสะอ่อนเนาะนี่เก็บกินสดๆเลยไปกินกับข้าวปุ้นมังหยมดุมสมบู์เนาะยนียงกะนมียหมดปัวผักเนียงเป็นกะมีบรรยากาศดีดีมั้นี่ฟ้าหอมแล้วกันลมหอมดอกมะลิหอมดอกมะลิจังเยอย ขอบคุณเมืองโค้งหนาววัดเสียงวางสวยหาผ่านซื้อตหาพันเด้อไฟได้มาอกะอุดหนุนเนี่ยไลายขนาดเนาะหน้าวัดเสียงวางนี่วัดเสียงวางกุญแบอยู่นี่แหละหันดังตัวนี่เนาะดูขาพุ่ฟันถูกกับกุญแบอยู่นี่แหละมีหันเดียวเพื่อนละมาจัดไปมาเคยกินก็คงเชื่อแต่ทบุสมแต่ว่าโบเลมาประมาณปีปลายช่วงปีนะเนาะ งงตอนน้าเข้ามากันเป็นยำโฮเที่กันเนาะตอนน,น,นอยัย้ลเลยนี้เนืะอโคงนี่ยจเป็นแบบปาลาเัมือนปลายมาดกเน้้ินปลาปลาไหลทุกนทอีกเนาะ มันกิฟต์ได้เห็นไ้มาไปบุกเคยลองมาลองเด้ปอปรยู่เมืงงองโุ้งับมาได้เมืองโค้งเเป็นเมืองหน้าเที่ยวแล้วครับผสมเด้อคนมาเที่ยวไล่ได้บนเหิือนผักทงแหมกระไล่วา่าวมีธรรมศาสตร์ไล่ บนหาปาลาได้ 5, ด้วยห้าันทีบบคอสาวบาทเงินตอนนี้นะคะทุกน อีเดอวยนึงแต si th th ่เราโบไซพักเด้อมาเบขนาดตทเนาะกินทะเลของสุวนจังทะเกูกขุดใส่หนอไม้บ่ักม่วงอืมผักบุ้งพร้อมขนาดอมส่าอย่างเลยเนาะตอนเดือนดืมเนาเลยดิขนาดที่สุดเพ หนูจัดเข้มข้น ท่านผู้ชมตอนนี้โอ้ยฝ้าหอมาแล้วฝนคือสิตกแหละท่านผู้ชมมื่อนี้นานนี้ฝ้ามืดแท้มืดว่าก็ฝ้าหองอีกเหที่อทิพนบใสยแล้วก็กลับมาเห็ดเป็นส่วนผักท่านผู้ชมปลูกผักใส่เหืออี่แห่มองทิพนบ๊ โบไซและเบิร์กจะมาเฮ็ดเป็นอูบบคาดเนาะเข้าปูนเบิร์กจะเฮ็ดอยู่กับทีงสิไรทำผู้ชมเนี่ยอันนี้แหละเป็นบอลที่เพิ่นบีบข้าวปุ้นเองเฮ็ดสดๆทุกอย่างเฮ็ดเองหมดบอกว่าจะเป็นน้ำข้าวปุ้นน่ะเส้นข้าวปุ้นพวกซ่าอย่างต่างๆอยู่นี่ท่านผู้ชมกินอิ่มสิเป็นทีเห็ดหอยแล้วท่านผู้ชมอิ่มลายอันนี้มันใครดูเพิ่นเนาะนี่ ฟ้ากหอ้องมืดยางใหญ่เรี่ยวมาทางไหนมีมืดตึบเลยทับผู้ชมเดทผู้ชมบรรยากาศรอบๆถ้าเบิง่งทังผู้ชมแรก้ว่าจะพาทาังผู้ชมไปอาบน้ำไปกินป่าทังผู้ชมแต่ว่าฟ้ามืดคือเมืองเทออวาฟ้าห้องอีกโอห้วสิได้ไปบ่อนนี่ รับรอบทำผสมเฉพาะว่าันนี้คือลมดีแท้จริงๆแมฝนจะตกเนาะฝนตกลงมาแล้วทนผู้สม มีแต่เส้นเดียวเดอ้มอมลีลายโฮมลายเส้นเดอ้อบานเพลนนี้ยังก็มีมรดุสมบูรณมพักหานอาหารอาหารการกิน โอ,โอ้อเมร์นะผู้ชมทุกทุกโอ้คนปีนออกเบิ้งผู้เดียวนะผู้ชมมัมกสมวิวเหมนภาคราอาหารค่า,รายาอาหารอาตาแลกเปลี่ยนธนาคารยังก็มีครบเบิดเนาะเหมือนเก่าแก่ เบิ้งให้สมโอ้ร่างนีบอทีว่าเืินร้อยเศร้าน่าจะมีนนอนเนาะเฮือนสมัยตะกี้ท่านผูุชมเก่าแก่แถวอาราเด้อห้าเบิ้งยากเด้อนี่เด้อนี่นรวก็จะให้เข้าไปเบิ้งบอเนาะมีคนบอกว่า,วา จะพาเข้าไปแต่ว่าติดต่อก็จะวาราดเถื่อนี่จะน้องมีเจยยาวลงไปเบิ้งก่อนทนะ่านผู้สมเหือร้อยเศร้าไพ่เคยเห็นแด่ร้อยเศร้าป้าทุกยมามาไลา่ไล่บ้านเนาะเศร้าเนาะทนผู้สมยากเบิ้งบ่ถ้าไปยากเบิ้งคอมเมนต์มาเด้อ เมนมาเลยพยักเบิงแดนะถ้ามีมคนยักเบิงไล่ละน้องเมย์จะมาท้ายเบิงทนผุ้สมตอนนี้น้องเมย์ก็ยังอยู่เมืองโค้งนี่แหละจะให้คนพาเข้าไปเบิงเนะาะว่าเป็นเราได้เฮรอนี่จะกี่้อยปีแล้วเป็นตำนานแล้วแถวบาร์ได้ทนผุ้สมเด้อเปนลั่งนี้แถวบอลน้องหน้าเดี๋ยวจะท่ามแน้ะทนผู้สมนเาสมนะานะเราก็จะอยู่แถวนี้แหละ าชวาวไร่แห้งบอถ้าว่าแมนเราค่ะก็จะพาท่านผู้ชมมาเบิร์นทานผู้ชมค,คอมเมนต์มาก่อนเดี๋ยวจะให้คนพามาเบิรงท่านผู้ชมคนอยู่นี่ก็จะรู้จักดีเนาะนี่เท่านี้บ้านกลางโค้งกลางโค้งบ้านกลางโค้งคุมค้มกลางโค้งบ้านเก่าแก้ลาย วางแสดงสวัสดีบอแมนเดี๋ยวนี้นะจะมีอันน้าอันหมุนมโนุษอยู่ไหนนั่นแหละหมุนเสือไม้ความว่าเพิ่นวางนั้นวางนี่มาอยู่ไหนเดี๋ยวให้คนเขาโศกประมาณนี้เนาะมันเขียนว่าหอวางแสดงมนุษย์นี่นี่น่ทางผู้ชมสำหรับน้องเมย์อยู่มบงโค้งในกระล่อง ล่องผักล่องเสน่ห์เนาะจุดหลักๆจุดเด่นที่เบตวาน้องเมย์มากแล้วก็ประทับใจล่าก็คือมีเขือนเกาแก่ไล่ลยอยปีทับทุ่งสมมีแต่เขือนเกาแก่เขือนแบบสมัยตะกี้เป็นเขือนที่ห้ายากทิเบตว่าคนชนน้อยจะเฮ่นทับทุ่งสุมเท่าโบเดมับบางอย่างใช่ไหมทับทุ่งสุมเนาะแปลว่ายึดยากละ่ะเออแม่งหัวนี่กระยางตามทางนะท่านผู้ชมแปลว่าเลี้ยงไล่ขนาดเนาะอุดมสมบูรณ์ท่านผู้ชมเอ้ย กดเองบอสแต่ผู้ชมเอ้าคนกดเองคร, ay, รัผ e> uh okay. ู้ชมตะสั่งง่วงก็ไปเฮาพอดีมามาบ๊ายบายนี่เจ้านี่ยกมาบ๊ายบายได้ทำผู้ชมแล้วบายบา้วตามอเมริกาได้อท่านผู้ชมเด้ออามรนกาเอฟซีครับผู้ชมสายลุยลูกชายน้องน่าสายลุยเหมือนกันครับผู้ชมใช่ลุยไปไหนไปกัน แต่จ้ว่าม่านี่แผ่นที่จะได้อยู่เหื่อนคือผู้ชมท่านผู้ชมแต่อเมนนี่ได้ไปบุกพวกเฮาท่านผู้ชมน้องขี้เหื่อลงหน้าลงน้ำจักยมีหัวตักได้ตักล่มไปได้เมื่อปุ่นนี่ผ่านแค้ท่านผู้ชมเอาพบกันคลิปต่อไปท่านผู้ชมเด้อว่าเฮาเช็ดยังไปใส่ท่านผู้ชมมีไล่ซิงไล่ยาซีให้เห็นอยู่นะครับผู้ชมเนาะพาไปเบิ่งไปถั่วครับผู้ชมเด้อสำหรับคลิปตัวนี้แมนจบไปเด้อท่านผู้ชมเด้อบ๊ายบายพบกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย 쪽으로 야호